อ่า
นี่
โอ้ยบวมใหญ่เลย
ทำอะไรมาเนี่ย
ขาเคสอ๋อยังทำอย่างนั้นมันเจ็บ
เห็นไหมบวมตึงเลย เดี๋ยวก็หัวโน เดี๋ยวก็ขาบวมโว้ยชีวิต
เจ็บมากเลย เจ็บมาก เจ็บมากมากแบบจน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีครับก่อนนี้ สวัสดีครับ วันนี้พาแพทริกมาโรงพยาบาลนะคะนี่
ตรงนี้
โรงพยาบาล เพราะว่าอะไรคะนี่มาดู ดูสิ ตรงนี้ดูไม่ออกมันต้องดูอย่างนี้
ยกขาไปฝั่งนี้ไม่ได้
บวม ไปกระโดดแทมโพลีนวิชาสปอร์ต เมื่อเช้านี้2 ชั่วโมง โดนไปกระดูกหักแน่ๆเลยเนี่ย บวมตึงมันโผล่ออกมาเลยเนี่ย กระดูกเนี่ยตรงเนี้ย ก็เลยแม่พามาโรงพยาบาล ตอนนี้ก็6 โมงจะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังสว่างอยู่ ไม่มีคนเลยเงียบมากเลยปะ สถานที่เขาให้จอดคนพิการก็นี่แหละ เราก็เหมือนกันปะ ค่อยๆเดิน <laughs> เราไม่ได้จอดคนพิการนะคะ เราจอดตรงนี้
ไม่เจ็บ
ไปเดี๋ยวไปดูที่ว่าหมอเขาจะว่ายังไง วันก่อนก็นี่ดูหน้า ตรงเนี้ยเพิ่งจะหยุด เพิ่งจะเขียวแล้วหัวโน เพิ่งจะหยุด
อ๋อเจ็บ
นี่ ยังไม่หายยังเป็นก้อนๆอยู่เลย อันนี้มาขาอีกแล้ว ไป ไปค่ะเดี๋ยว
ปีนี้เป็นปีที่โชคร้ายมาก
เฮ้ย ไอ้ขาซ้ายก็หลอยอยู่แล้วนะ มาเจอขาขวาข้างถนัดอีกตอนนี้ตาย
ไปของจริงแล้ว
อาชีพนักบอลจะรอดไหมเนี่ย
ได้นั่งรถออโต้แน่ๆเลย นั่งรถเข็นออโต้
เดี๋ยวไปดูนะคะว่าคุณหมอเขาจะทำยังไง แล้วเขาจะว่าไง เดี๋ยวให้เขาตรวจเอ็กซเรย์ดูว่ามันหักหรือเปล่า เดี๋ยวกลับมาอัปเดตนะคะทุกคน เดินดีๆ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน
อันนี้มันรู้สึกไม่เจ็บอ่ะ
เดินนี้รู้สึกไม่เจ็บอ่ะ <laughs> ดูคนป่วย โดนเครื่องเอ็กซเรย์พัง อะไรมันจะขนาดนั้น อุตส่าห์ขับรถเอ็กต้ามาที่โรงพยาบาลที่แม่เคยมาตอนที่แม่เป็นลมรถฉุกเฉินเขาก็พามาโรงพยาบาลนี้แหละ แล้วเนี่ย มาอยู่เยอรมันได้กี่เดือนเนี่ย2 เดือน 2 เดือนนี่ประสบการณ์นี่เยอะมากเลยนะ ทั้งหัวโปกหัวโนมาเจอเนี่ยขา ขาบวมแถมเครื่องเอ็กซเรย์พังอีก โอ้ย จะมาพังอะไรตอนนี้ มันมองไม่ค่อยชัดดูนี่ นี่ หักแล้วมั้งเนี่ยขาเนี่ย แต่นี่ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่
นี่ตรงนี้เพื่อนๆ ตอนเด็กๆเนี่ยปั่นจักรยานล้มแขนหัก อันนี้มาขาหัก โอ้ยตายชีวิต ขาข้างขวาอีกนะ
นิ่มๆ
อย่าไปจับมัน ประคบแล้วก็ฝืนเดินมานะ ไม่ยอมบอกแม่ไปรับ ฝืนเดินมาหาแม่ เดี๋ยวรอคุณหมอก่อนนะคะทุกคน ค่ะทุกคน คุณหมอ import เอ้ย คุณหมอส่งไปที่โรงพยาบาลอีกที่หนึ่ง <laughs> ที่นี่ เครื่องเอ็กซเรย์พัง คุณหมอบอกว่ามันน่าจะหัก ต้องรีบไปด่วนเลย ไปค่ะ เนี่ย ขาขวาของนักบอล ขาขวาของนักบอลจะต้องรีบรักษาให้หายนะคะ ก่อนที่ <laughs> มันจะแย่กว่านี้ ไปค่ะทุกคน
ขาขวาที่เคยได้แชมป์มาก่อน
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เที่ยงคืน เรามาหาหมอตั้งแต่ 1 ทุ่ม ตอนนี้เที่ยงคืนค่ะ นั่งรอ 5 ชั่วโมง สุดท้ายพอเรียกเข้าห้อง พอถึงคิวเราหมอเรียกเข้าห้อง แล้วบอกเราว่า ให้เราไปหาหมอที่โรงพยาบาลอีกที่หนึ่ง เพราะว่าที่นี่ เต็มมาก ต้องรอไปอีกชั่วโมงหนึ่งเป็น 6 ชั่วโมง เพื่อนๆ ปุ๊กไม่ไหวอ่ะ ปุ๊กจะเป็นลมแล้วเนี่ย ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าจนเที่ยงคืน ทั้งลูกทั้งเต้า โอ้ย ดารอนก็เป็นไข้ไม่สบายอยู่ที่บ้าน เราก็ต้องไปหาหมออีกโรงพยาบาลหนึ่ง โรงพยาบาลที่ 3 นะคะ อันนี้โรงพยาบาลที่ 2โอ้
โอ้
ย เป็นอะไรที่โชคดีมากเลย แพทริก
เย็นดีมากอะกล้าพูดได้ไง
ดีมากเลยอะ
มันก็ยังเจ็บอยู่ นิดหน่อย
ตอนนี้นะคะ เวลาตีหนึ่งแล้วนะคะ แพทริกเข้าไปห้องฉุกเฉิน ห้องพยาบาลไปเอ็กซเรย์กับหมอแล้ว โอ้ย เพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตื่นมาโอ้ ยังไม่แบบ <laughs> ยังไม่ตื่นเต็มที่เลยนะคะ เนี่ย มาจิบกาแฟกันค่ะ ดื่มกาแฟกันแต่เช้า ตั้งกล้องก่อน มาอัปเดตนะคะ เรื่องแพทริกเมื่อวานนี้เนาะ โอ้ย my god เป็นประสบการณ์อีกหนึ่งอย่างที่แบบ ที่แพทริกจะต้องจดจำไปอีกนานเลย แล้วปุ๊กก็ต้องคงจะต้องเรียนรู้ ได้เรียนรู้แบบเพิ่งได้เรียนรู้จริงๆจังๆในเมื่อวานนี้เกี่ยวกับการไปโรงพยาบาลนะคะ ปกติปุ๊กก็ไม่ค่อยได้เข้าโรงพยาบาลนะปุ๊กเข้าไปล่าสุด เพราะว่ามีเมื่อปีที่แล้วที่ว่าปุ๊กไปฉีดวัคซีนแล้วก็เป็นลมแล้วก็ล้มหัวฟาดพื้นแล้วก็มีรถพยาบาลฉุกเฉินมารับไป แต่ว่าอันเนี้ยปุ๊กไม่ต้องรอคิว ปุ๊กไม่ต้องรอคิวก็คือปุ๊กเขามีไปห้องฉุกเฉินอย่างเงี้ย คืออาการคนที่น่าเป็นห่วงเขาจะได้เข้าไปก่อน แต่กรณีของแพทริกเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อวานนี้ไปโรงเรียนคาบแรกเลยประมาณ 7:30เขาก็ไปเล่นมันเป็นคาบวิชากีฬา ไปกระโดดแทมโพลีนแล้วเหมือนมีการแบบกระโดดสูง แบบโยกโยกโยกเสร็จแล้วก็พุ่งสูงแล้วก็ข้ามตีลังกาลงมาอย่างเงี้ยด้วยความที่ยังไม่ชำนาญ แล้วก็ด้วยความที่ยังไม่มีประสบการณ์ ก็คิดว่าตัวเองเป็นนักกีฬาน่าจะทำได้ ก็ไปแสดงให้เขาเห็นว่าฉันเป็นนักกีฬาแข็งแรงดี แต่ร่างกายของแพทริกปีนี้ต้องบอกเลยว่าแพทริกร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สุขภาพก็ไม่เท่าดีเท่าไหร่ทำอะไรแบบอย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนมาแรกๆ ตอนที่ไปขึ้นรถบัส ก็ถ้าใครได้ติดตามก็จะรู้ความเคลื่อนไหวของแพทริก ลงจากรถบัสก็ตีลังกาตลบ 3-4 รอบ บอกเวียนหัวแล้วก็ขาข้างซ้ายเขาไม่มีแรง คือก็ไม่รู้ว่าปีนี้เขาเป็นอะไรแบบค่อนข้างสุขภาพค่อนข้างแย่ หลายๆอย่าง เมื่อ 4-5 วันที่แล้ว เขาก็ไปเล่นกีฬาฟุตบอลมา แล้วด้วยความที่แบบเพื่อนเขาไปเตะฟุตบอลแล้วเตะผิด ก็เลยพลาดมาล้มแล้วหน้าเขาล้มแล้วหน้าเขาไปโขกกับหัวแพทริกตรงเนี้ย หัวแพทริกก็โนมาประมาณเนี้ย <laughs> วันแรกโนแบบนี้เลยนะคะ วันที่2วันที่3เพิ่งมายุบเมื่อวานนี้รู้สึกว่ายุบลงมาหน่อย แต่ก็มีแบบเหมือนมีแข็งๆตรงนี้เหมือนร้าวเหมือนมันร้าวอะ่ะ แล้วทีนี้ตาก็ยังติดเป็นเขียวจ้ำสีเขียวยังไม่หายดีเลยนะคะ อันนี้ก็มาแทนอีกบวมตึงแบบโผล่ออกมาเลยกระดูกโผล่ชี้กระดูกมันโผล่ออกมาเลย มันน่าจะร้าวหรือมันน่าจะแบบเส้นมันเคล็ดมันเคล็ดขามันเคล็ดเพราะว่ามันตกลงมาแล้วขาลงก่อนเนาะแบบกรึดอย่างเงี้ยแล้วทีนี้มันพลิกมันแพลงที่ท่าไหนไม่รู้มันบวมแล้วมันปวด ปวดจนแบบว่าน้ำตาไหลอยู่โรงเรียนก็ไม่กล้าบอกครูจนครูเขาคุณครูเขาก็มาเห็นเขาก็เอาน้ำแข็งประกบให้ยอมปวดทรมานเดินมาหาแม่ที่ร้านก็ไม่กล้าบอกแม่ คิดแม่ก็เขาก็บอกว่าเขาขาพลิกเราก็คิดว่าขาพลิกธรรมดา พอขับรถกลับมาบ้าน ปวด ปวดหนัก ปวดมาก ขยับไม่ได้เลยไม่ไหวก็เริ่มบวม เริ่มบวมขึ้น ป๊าป๊าเขาเห็น พ่อเขาเห็นเขาก็เลยบอกว่าต้องรีบไปโรงพยาบาลด่วนเลย ไปโรงพยาบาลที่แรก โอ้โห โชคร้ายมากค่ะ เครื่องเอ็กซเรย์พัง เขาก็ส่งไปอีกเมืองหนึ่ง เมืองที่ปุ๊กทำงานอยู่นั่นแหละ ส่งไปปุ๊บ ทีเนี้ยคนไข้จากโรงพยาบาลนั้นน่ะ เขาก็ย้าย เขาก็พากันไปหาโรงพยาบาลที่ปุ๊กไป ทีนี้มันก็ไปรวมกันเยอะอยู่ที่นั่น พอเข้าไปห้องฉุกเฉินปุ๊บบอกเขากรณีฉุกเฉินเราไปไม่ได้ทำนัด พอไปถึงปุ๊บเขาบอกว่ารอประมาณ 3-4 ชั่วโมง ปุ๊กก็แบบ 3-4 ชั่วโมง แล้วปุ๊กไม่ได้เตรียมตัวอะไรไปเลย น้ำเนิ้มของกินอะไรก็ไม่ได้เตรียมไป แล้วก็ข้าวก็ไม่ได้กิน อดข้าวอดน้ำมาตั้งแต่เช้า ได้กินนิดเดียวอะ ได้กินข้าวแบบนิดเดียวแค่แบบตอนเที่ยงตอนบ่ายอะไรเงี้ย นิดเดียวจริงๆแค่เนี้ย นิดเดียว โชคดีมากเลยที่ไปขึ้นไปกินนิดเดียว แล้วทีนี้ก็เราก็ไม่ได้ตั้งตัวไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้ สรุปรอไปรอมา 5 ชั่วโมง รอตั้งแต่ 1 ทุ่มยันเที่ยงคืนค่ะ พอเที่ยงคืนปุ๊บ รอพอถึงคิวเราปุ๊บ เขาก็หมอเขาก็เรียกเราเข้าไป แล้วเขาก็ไม่ให้แพทริกเข้าไปนะ เขาก็คุยกับเรา คุยกับปุ๊กคนตัวส่วนตัวว่า คืออย่างนี้นะ ในกรณีนี้ตอนนี้เรามีปัญหามาก หมอเราเขาไปผ่าตัดเหมือนกับประมาณเขาแยกตัวไปผ่าตัดเคสใหญ่กันหมด แล้วเขาต้องขอโทษด้วย เพราะว่ามันต้องรอนาน แล้วเขาต้องขอโทษเราให้เรารออีก 1 ชั่วโมงได้ไหม เราก็แบบว่าตี 1แล้วก็ยังไม่ได้คิวอีกอะไรเงี้ย เราก็ตี 1แล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย มันรอนานมัน 6 ชั่วโมง เขาก็เลยบอกว่างั้นเขาก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลอีกที่หนึ่ง พอเขาโทรไปแล้วมันว่างพอดี เขาก็เลยบอกว่างั้นขับรถไปได้ไหมอะไรเงี้ย ขับไปโรงพยาบาลนี้ได้ไหม เพราะว่าเขามีเพื่อนหมออีกคนนึงว่างอยู่ เขารับเคส 3 เคสอะไรเงี้ย เขาช่วย ปุ๊กก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไง เพราะลูกก็ปวดเนาะ เราก็แบบว่าโอเคงั้นคืนนี้เอาให้จบแล้วกัน เอาให้จบ แล้วคนที่พาไปลูกชายของเจ้านายก็ใจดีใจดีไปนั่งรอ ต้องเข้างานตี 3แต่ตอนนั้นน่ะตี 1แล้ว จะได้นอนแค่ 1-2 ชั่วโมงเอง สงสารมากเลย ต้องขับรถไปที่แฟรงก์เฟิร์ตอะค่ะ ไปทำงานอะ ทำงานแบบเลิกงานมาก็ต้องมานั่งเนี่ย แพทริกก็มาเข้าโรงพยาบาลอีก ก็เลยอยู่วุ่นวายไปหมด แล้วปุ๊กก็ต้องตื่นไปพับผ้าที่ทำงานอีก แล้วก็นอนก็ไม่หลับแล้วลูกค้าเต็มร้านเลย ดารอนก็ไม่สบาย แต่ก็ยังมีความโชคดีพี่อู๊ดเขาโฮมออฟฟิศเขาก็อยู่บ้าน ก็ดูลูกไป พอดารอนอาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่งอแงเมื่อวานก็อยู่กับพ่อทั้งวันไม่งอแง แพทริกเมื่อเช้านี้ลงไป ลงไปก็ ดูอาการแล้วเขาก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นนี่ตอนนี้เขาก็ดามขาไว้อยู่ก็ให้อยู่นิ่งๆนะคะก็ดามขาไว้ไม่ได้ใส่เฝือกนะคะเพราะว่ากระดูกไม่ได้หัก มันแค่เคล็ดแล้วมันก็ จะต้องแบบเหมือนกับประมาณว่าจะต้องดามไว้ให้ขา มันเข้าล็อก ให้มันเข้าล็อกเดิมอะไรเงี้ย ไม่ถึงกับ กระดูกหักอะไรอย่างงี้นะคะเพื่อนๆก็เนี่ยค่ะทุกอย่างโอเคนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะก็ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็พยายามจะดูแลแล้วก็ ถูกดูแลให้ดีที่สุดนะคะ ให้กินยา วาย เอา มาเลย
ยิ่งเจ็บอ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่แบบ แป๊บนึง
มีอะไรกินไหมอ่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยตรงตาตุ่มตรงเนี้ยแม่
โอ้ยโอ้ยสวัสดีครับยัง
ครับ
มันมีกระดูกอะไรไม่รู้แดงๆมันไอ้นี่มันไปทำให้ขึ้นมา
มันช้ำอยู่เดี๋ยวแม่เอายาทาให้
ไม่เป็นกระดูกออกมาแดงๆอ่ะแล้วมันเจ็บมากตอนเช้าเดินไม่ได้เลย
อ๋อนั่ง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 เดี๋ยวเดิน
อย่าปุ๊บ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 
เอาหายยังคะเนี่ย
ทรมานมากเนาะ
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
อ้าว
เจ็บก็เจ็บอยู่ต้องเดินขึ้นบันไดอีกโอ้ย
อ้าวแล้วทำไมไม่
หนูต้องดูแลพี่ที
ดูแลพี่ทิกนะวันนี้เข้าใจป่ะ นี่นะคะ
ครับ
ก็ดามขาไว้ ขาข้างซ้ายหลอยมาขาข้างขวาอีกอะโอเค
ทางซ้ายเจ็บหน่อยนิดนึง
เดี๋ยวให้กินยานะคะให้กินข้าวกินยา
แม่หนูอยากรู้จังว่าทำไมถึงแม่ต้องให้หนูนอนข้างล่าง
โอ้ยปวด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 
อ้าว
ต้องขึ้นลงขึ้นลงอยู่นั่นแหละ
ก็
<laughs> ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย
อ้าว
ทำไมไม่ซื้อลิฟต์หรือว่าบันไดเลื่อนมา
ปวดมาก
โอ้โหเดี๋ยวแม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก่อน
โอ้ยพูดแต่แบบนี้ไม่มีใครซื้อหรอกมั้ง
โอเคนะคะทุกคน
โอเคนะครับทุกคน
โอเคค่ะทุกคนวันนี้ปุ๊กก็มาอัปเดตนะคะให้ทุกคน ฟังนะคะเรื่องราวของแพทริกนะคะก็ตอนนี้นะคะให้กินยากินข้าวเรียบร้อยแล้วทั้งดารอนแล้วก็แพทริกดารอนยังมีอาการแบบว่าเหมือนเป็นหวัดอยู่เป็นหวัดแล้วก็ให้กินยาพาราไปแล้วกินยาน้ำของเด็ก แต่แพทริกก็กินยาแก้ปวดไปแล้วนะคะแล้วก็ พักผ่อนวันนี้พักผ่อนทั้งสองคนจนกว่าจะหายดีแล้วค่อยไปโรงเรียนนะคะ ก็หวังว่าทุกอย่างก็คงดีขึ้น เอาเดี้ยงแล้วเดี้ยงแล้ว นักฟุตบอลวันนี้จะไม่ได้ไปซ้อมบอลนะคะวันนี้
เจดาอยากไปซ้อมอีท่าเนี้ย วิ่งไปเตะเงี้ย
ยังเจ๋งอยู่ค่ะทุกคนยังไม่เป็นอะไรง่ายๆ <laughs> ยังไปได้อีก <laughs> ยังไปได้อีกนะคะ
เหมือนน้องอายุ30
โอเควันนี้ก็พักผ่อนไปเนาะ
30แต่มันยังแจ๋ว
เห็นไหมเห็นไหมไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอกค่ะทุกคนโอเคนะคะเดี๋ยวปูก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะวันนี้พี่อู๊ดก็อยู่กับลูกๆนะคะทำงานอยู่ที่บ้านเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจสนับสนุนพวกเรานะคะก็อย่าลืมรักกันไปนานๆนะคะอย่าลืม รอเชียร์แพทริกให้หายไวๆ จะได้ไปเตะฟุตบอลนะคะ เดี๋ยววันเสาร์นี้ดารอนจะเข้าทีมแล้วจะเข้าไปเตะฟุตบอลครั้งแรกนะคะทุกคน
โอ้ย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 
เดี๋ยวคอยดูนะคะปูจะถ่ายคลิปให้ดู ก็ไม่รู้ว่าใครจะได้ไปคุมนะคะ พี่อู๊ดหรือว่าเป็นปูนะคะ
ทิกก็ต้องไปคุม
แพทริกไปเป็นโค้ชแทนไปเป็นคุม เพราะว่าน้องจะลงสนามแข่งครั้งแรกนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ดีครับ อุ้ยดีครับ
บาย